วันนี้สบาย Morning
Morning
สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วก่อนจะกลับบ้าน
ใช่แล้ว
แต่วันนี้เราสบายเนอะ
อืม
เพราะว่าวันนี้เราซื้อทัวร์แบบ
One day trip
one day trip มา เพราะว่าเราขี้เกียจขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปหลายที่ในวันเดียว เราซื้อทริปมาเป็นแบบone day trip เราจะไปเย่อหลิว
อืม
ไปดูน้ำตกอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรไม่รู้ว่ะ แล้วก็ดูถ้ำทริปเนี้ย
ใช่
แล้วก็ไปที่จิ๋วเฟินอันห้าที่เนี่ย
เออ เออประมาณ5ที่
จ่ายไปประมาณ800บาท
เออ
แล้วก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ซีเหมินติง แล้วก็ปิดท้ายไปลงที่ซีเหมินติงราวๆประมาณตั้งแต่10โมงเช้าจนถึง2ทุ่ม แล้วก็จะบินกลับประเทศไทย ถามว่ามาเที่ยวแบบนี้สนุกไหมอะพอเป็นทัวร์อย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มต้นมา
อันดับแรกเลยนะ ให้คำว่าสบายก่อน <chuckles> คือแบบไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะต้องนั่งรถสายอะไร จะต้องเดินไปตรงจุดไหนเพื่อขึ้นรถให้ถูก อันนี้ไม่มีอะไรเลย คือมาถึงปุ๊บก็ฟังไกด์อธิบาย ฟังเสร็จปุ๊บก็เดินเที่ยวแล้วเดี๋ยวก็กลับขึ้นรถ แล้วก็มีคนพาไป
แต่ไกด์พูดภาษาอังกฤษดีนะ
ให้คำว่าสบายก่อนเลยอันดับแรก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อ๋ออีกอันหนึ่งที่พิเศษคือมีคนอธิบายให้ฟังว่าที่ที่จะมาเนี้ยมันมีความหมายอะไร
อืม อาถูกๆอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ดี
<laughs> ปกติคือ มาแล้วไม่รู้อะไรเลย ก็
ใช่
มาถึงก็เที่ยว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 แล้วก็กลับ
ๆอาใช่ๆๆอืม
ใช่ใช่ แล้วก็อันนี้ก็ถ้าง่ายๆพิมพ์ไม่คิดอะไรมากก็เดินตามกรุ๊ป
อาถูกต้อง
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ซื้อบัตรเข้าเยอะหลิวมาใช่ไหม
อืม
ทีนี้เราจะต้องไปซื้อ แต่ว่า
ก็ไม่ต้องซื้ออีกเพราะว่าไกด์
ซื้อดิซื้อต้องจ่าย
ไม่เราต้องจ่ายเงินแต่ว่ามีไกด์อะคอยบริการเรา
ใช่ แล้วค่อยจ่ายทีหลังเห็นไหม
เออ เออ
สบาย
สบายไม่ต้องไปต่อคิว
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อุทยานเยอะหลิวที่มีหินเห็ดอะไรประมาณเนี้ย
เออ อาเป็นยังไงบ้าง
สวยหรือไม่สวยมันติดริมทะเล
อืม อาถูกต้อง
นี่อันนี้น่ารักดีนะ
เออใช่น่ารัก
อะไรอ่ะ เห็ด
เป็นเหมือน
มังคุด
จ้ะ
น้อยหน่า
อืม
ทุเรียนโอ้สวยอยู่สวยอยู่นี่นี่นี่
โอ๊ยสวย
สวยอยู่
วิวสวยจัง
วิวสวย วันนี้อากาศดีนะ ไม่ค่อยหนาวเหมือนวันแรกแล้ว แล้วก็มีแดดออก ตั้งแต่ดิฉันมาเนี่ย เพิ่งจะได้เอาแว่นกันแดดมาใส่เป็นที่แรกในวันกลับ เพราะว่าทุกวันที่มาคือมีแต่เมฆเออสวยนะ น้ำใส
อุ๊ยน้ำใส
น้ำใส
น้ำใส
ก็มากันน้ำใสดูคนดูคนดูคนอ๋อที่นี่ถือว่าควรมานะ ไฮไลท์อยู่ สวยอยู่
でもいけるくない？
เดี๋ยวไปดูหินกันใกล้ๆ
จะมีหินแบบนี้รอบๆติดริมทะเล ไปชมวิวกันยาวๆเลย
หลังจากที่ไปถ่ายรูปตรงนู้น เราก็จะมีจุดถ่ายรูปหมด3จุด จะมีหินหัวใจ
ใจหินแม่หินลูก
หินลูกนี่ แล้วก็เดินไปดู แล้วก็จะมีเมื่อกี้เป็นอนุสาวรีย์ของเด็กฮ่องกง ที่มาเรียนต่อที่ไต้หวัน ก็จะมีอย่างเงี้ยเนี่ย 1 2 3 นี่ มันจะมีไปทางด้านนู้น กลับไปทางด้านนี้ วิวคล้ายๆกับเมื่อกี้แหละ
หรือว่าใคร
ก็ไปตรงนู้นก่อนก็ได้ ตรงนี้ก็สวย มันเป็นสถานที่ชมวิว เดินชิลๆ สวยงามตามธรรมชาติ โอ้นี่นี่นี่
โอ้นี่สวย
ตรงนี้สวย มันเป็นเหมือนหน้าผาเข้าไปอย่างนี้ โห น้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ให้ดูบรรยากาศ
โอ้ยน้ำลอดรูลึกนะเนี่ย
ลึกลึก นี่ไง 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 รู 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 ถ่ายรู ถ่ายรู
เนี่ยรูอีกฝั่งหนึ่งโอ้
อ๋อ โห ลึกอยู่คลื่นก็กระทบแรงด้วย
ลึกอยู่ลึกอยู่
ก็ใครมาก็เผื่อเวลาที่นี่สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดินเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดในช่วงของฤดูที่มันเป็นอากาศร้อนๆ ก็คิดว่าน่าต้องพึ่งทั้งหมวก แว่นกันแดด เสื้อกันลม พอสมควร เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างที่จะแดดเปรี้ยงเลยวันนี้ แต่ถ่ายรูปสวยนะ ใช่ เดินกันไปต่อเรื่อยๆ ใกล้ถึงแล้ว ด้านหน้านู้นเลยจ้า ถ่ายมุมไหนก็ได้ สุดท้ายแล้วมันคือปุ่มเดียวกัน ให้เล็งระหว่างทะเลแล้วก็ปุ่มแล้วก็หินเนี่ยพอละ คิดว่าไม่จำเป็นต้องเดินให้มันร้อนเกินไป จุกแลเปียกเปล่าๆ ขึ้นมาเลยจ้า อ่ะ เดี๋ยวไปดูทะเลด้านบนกันแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถแล้วนะ เพราะว่าจะเผื่อเวลาไปช้อปปิ้งด้านล่างด้วย นี่แบบนี้เลยจ้า แล้วก็อย่าเดินเลยไปตรงจุดสีแดงๆนะ อันตราย
นั่งรถมาไม่นาน 20 นาที ถึงที่เที่ยวที่สอง น้ำตกฉีเฟิ่น ทางเข้าเป็นสะพานไม้โยกเป็นโซ่ โยกไปโยกมาได้เมื่อคนเดินเยอะ ๆ สนุกดี
ระหว่างทางไปน้ำตก ก็จะเจอกับมีช้าง ช้างชาย ทำบุญกัน พระพรหมสีหน้าที่น้ำตกฉีเฟิน มาร่วมทำบุญกันนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพระพรหมที่ได้มาจากประเทศไทยเนอะ มาอยู่ที่นี่ ก็สามารถจุดธูปก็ได้ หรือจะไหว้มือก็ได้ แล้วก็อย่าลืมอธิษฐานเขียนชื่อแล้วก็ผูกขอพรที่ต้นไม้ นะอย่าลืมนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงสะพานกันต่อ ต้นทางของน้ำตกที่จะลงไปสู่ด้านล่างเป็นเหวลึกลงไปอย่างนี้ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกเต็มๆกันไปน้ำตก
ระหว่างทางไปดูต้นน้ำตกก็จะมีร้านขายของนิดหน่อย
พร้อมกันนะ โอเคพ้นอยู่ ก็สวยอยู่นะนี่ ลองดูภาพนี้ดู ว้าวเย็นสดชื่นมากเลย ถึงแล้ว
จ้าดาและแล้วก็มาถึงที่ถัดไปที่ตรงนี้เรียกว่า หมู่บ้านปล่อยโคม
ไม่โอ๊ยเอาอีกแล้ว หมู่บ้านโบราณสื่อเฟิน
เนาะ
ตรงนี้มีไฮไลท์บ้างอะไรบ้างปะเดินดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ตรงเนี้ยเหรอตรงนี้ก็จะมีอันดับแรกเลยเขาจะต้องมีกิจกรรมปล่อยโคมขึ้นฟ้าปล่อยโคมขึ้นฟ้าเนี่ยก็มันก็จะมีเหมือนคำอวยพรอ่ะ
อืม
พอปล่อยขึ้นไปจะมีเราสามารถเขียนที่ตัวโคมว่าจะขอเรื่องอะไรแล้วเขาก็จะมีสีบอกด้วยนะเป็นสีแบบทั้งอันเลยเขาจะมีทั้งหมด9สีเป็นความหมายต่างๆหรือจะเป็นแบบรุ่นผสมก็จะมีให้เราเลือกอีกตั้ง5แบบไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แบบเขาบอกว่าอะไรมี
อืม
mix สูงสุดเนี่ยได้โคมหนึ่งเนี่ยสี่สี
อืมใช่
ใน 9สีนี้แล้วก็อยากได้เรื่องอะไรก็ให้เลือกสีนั้นๆ
ใช่มี5 แบบ อา ถูก
ประมาณนี้
อืม
แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งของที่นี่ก็คือมีรถไฟผ่านตรง
อืม
หมู่บ้านอันเนี้ยกลางหมู่บ้าน
อืม
ก็คือตอนที่มันมีไอ้โคมไฟอันเนี้ยมันเกิดจากสมัยก่อนใช่ป่ะชุมชนนี้มันเล็กมากแล้วก็ทางการก็ไม่รู้จะประกาศโทรโข่งยังไงก็เลยใช้วิธีเขียนป้ายนี้แล้วปล่อยขึ้นไปบนฟ้าแล้วให้ทุกคนเนี่ยอ่านป้ายนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะโคมมันใหญ่มากก็จะมีแบบตัวหนังสือมันใหญ่ๆเท่าตัวคน
อืมใช่
แล้วก็เดี๋ยวให้ดู วิวบรรยากาศ
รอบๆทางที่จะเดินขึ้นไปก็เหมือนเดิมก็จะมีร้านค้าต่างๆอยู่
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เขามี souvenir
ใช่
เป็นพวงกุญแจโคมไฟเอามาเอาสักอันไหม
ถูก อาเดี๋ยวเราไปดูกันทีนี้ ไต้หวันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ ก็คือไปที่ไหนก็ตามแต่ห้องน้ำหาไม่ยาก อันนี้คือสิ่งที่แบบ ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ว่าถ้ามาแล้วเราจะไม่ปวดฉี่ ตลอดเวลา
ปวดดีเราปวดแต่เรามีห้องน้ำอุ้ย โคมอ่ะมันจะมีทั้งเป็นทำจากกระดาษ
อืม
ทำจากพลาสติก
ใช่
ทำจากแก้ว
ใช่
รวมถึงทำจากไม้
ถูกต้อง
เลือกเอาตามงบประมาณเดี๋ยวให้ดู
<chuckles> ค่ะ
อุ้ยไม่แพงนะ
อันนี้เป็นที่ติดเหรอ
ไม่รู้ดิอะไรอ่ะ
โอ๊ยเป็นแม่เหล็กอันนี้น่าสนใจ
เป็น magnet อ๋ออันนี้5 100 5 แถม1แต่มันมีอันนี้นะอันนี้น่ารักนะ
อันนี้ 100
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เป็นพวงกุญแจ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วเวลาสมมุติว่าเราไปกระแทกมันจะยุบไหมอะ
ไม่สิมันอยู่ในกล่องไง
อ๋อไม่ยุบไม่ยุบ ไม่เกิดเราไปห้อยไง
อุ้ย มีเป็นโคมไฟ เฮ้ย ดีอ่ะเดี๋ยวดูข้างในกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
บรรยากาศระหว่างทาง หมู่บ้านแห่งการปล่อยโคมคนเยอะอยู่นะ แต่ที่นี่ถ้าพูดถึงถ้าไม่ได้มากับทัวร์เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นใครมาเที่ยวสักเท่าไหร่ ระหว่างทางที่เดินไปก็สามารถมีอาหารแล้วก็ของให้เราได้เลือกกินเลือกช็อปกันตามอัธยาศัย อันนี้เป็นน้ำนี่เราสั่งไก่อันนี้กิน ข้อดีของการมากับทัวร์เนี่ยไกด์ก็จะสั่งไก่ให้กับเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาแวะซื้อเอง เดี๋ยวเราจะได้กินไก่อันนี้กันนะ นี่เลยราคา80ไต้หวันไกด์มาสั่งให้เราแล้วเดี๋ยวเรารอกิน
อืม
เลือกของกันดีกว่า
โอ้โฮไปทำเองเลยเหรออันนี้
เดี๋ยวก่อนใช่เหรอ
เออนี่ไง DIY ไม่ไหว
ไม่ไหวนะถึงจะ 50ดิฉันอ๋อนี่อันนี้เอาไปทำเอง
ไม่ไหวอะ
ไหนอะอยู่ไหนเราไม่เห็น นี่มันน่ารักป่ะ น่ารักป่ะน่ารักป่ะ
นี่มา
ควรซื้อนะควรซื้อ
慢慢挑，我马上来。
นี่ไงมีเป็น magnet ด้วย อันนี้อันใหญ่ อ้าวถึงแล้วจุดไฮไลท์ที่เราเดินมารอบๆนี้มีสินค้าให้เลือกดึงดูด อารมณ์ไปประมาณนึงที่ทุกคนเขาจะมาปล่อยโคมกันตรงนี้นะเขาเรียกว่าถนนโบราณสื่อเฟินก็จะมี ร้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเลย นี่จุดที่เขาจะมาซื้อกันนี่เห็นไหม นี่ถ้าเรามาใช่ป่ะทัวร์เขาก็จะจัดการแบบบริการให้เราถามเราเลยว่าเราอยากได้เรื่องอะไรแล้วเขาก็จะให้เรามาเขียนเสร็จปุ๊บก็จะมีบริการแบบนี้นี่ เขาจะมาอุ๊ยอุ๊ยเปิดโคม นี่ ว้ายขึ้นไปแล้ว มองไม่เห็นเลยไปตรงนู้นดีกว่า เห็นไหม ทุกคนเขาก็จะมาทำกิจกรรมนี้กัน ที่ถนนโบราณนี้ ว้าวอย่างนี้เลยอ่ะให้ดูตัวอย่างให้ดูตัวอย่างเราไม่ได้ปล่อยนะเรารู้สึกว่าเราอยากจะรักโลกร้อนมากกว่านี้เราจะได้ไม่สร้างขยะให้กับโลกใบนี้ที่นี่จะถ่ายคนนี้ค่ะกำลังลอยนี่ นี่กำลังลอยเดี๋ยวดูนะ ว่าเป็นยังไง นี่ เห็นป่ะเขาบริการจัดให้หมดเลย ว้าว
วิธีการที่เราจะไปใส่โคมอะนะอันดับแรกเลยอะก็คือจะต้องไปเลือกก่อนว่าเราจะเอาสีอะไรอะไรอะไรก็แล้วแต่ราคาที่เราต้องการหลังจากนั้นอะร้านก็จะมาผึ่ง
อ่า อ่า
มาผึ่งตัวโคมให้เราอะได้เขียนชื่อหรือจะเขียนอะไรก็ได้ที่เราอยากเขียนอะเขาให้เรา
นี่มันคือจุดศูนย์กลางเหรอใครๆก็ต้องมาตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ไม่ no no แต่ละร้านเขาก็จะมีที่ของเขาอยู่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถึงจะพาเราไปบ่อยเขาก็จะไปเข้าคิวกัน
อ๋อ
แต่ละร้านก็จะมีกิจกรรมของเขาอะ
ส่วนใหญ่เขาว่านะมีแต่คนเกาหลีอะเหมือนคล้ายๆเขาไปรีวิวที่เกาหลีเลยรู้สึกป่ะ
อ่าใช่ใช่
ดูภาษาดิมันเป็นภาษาเกาหลีอะ
อืมใช่ นั่นแหละ ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนปล่อยโคมของประเทศไทยที่ตอนหลังเรารณรงค์ว่าเราจะไม่ปล่อยกันแล้วอะ
คือถนนนี้เขาทำกิจกรรมแค่นี้จริงๆนะเขาไม่ทำอย่างอื่นเลยหมู่บ้านเนี้ย
ใช่ แล้วปากกาที่เขียนก็จะเป็นเหมือนพู่กันลองดูสิเป็นพู่กันจีนเขียนเขียนไม่ต้องกลัวเลอะมือมีที่ให้ล้างมือ
เออใช่ใช่ใช่ เหรอ เลิศ เลิศเลิศเลิศ นี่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  มาเป็นอย่างนี้ ไอติมกลางแสงแดดอันนี้เป็นไอติมหัวตัดแต่ว่าอันเนี้ยกินอยู่ที่ถนนโบราณสื่อเฟิ่นชิมก่อนว่าอร่อยที่เหมือนมูเล็กหรือเปล่า อืม อืมอันเนี้ย เจอไอติมรสสตรอเบอรี่
อืม
มันก็เลยมีความเปรี้ยวๆแล้วก็ เจอถั่วตัดที่มันกรอบๆส่วนแป้งโรตีเนี่ยเหมือนกัน แต่ยังไม่เจอผักชีนะแต่ถามว่า กินแล้วรู้สึกว่าอันนี้อร่อยกว่าวันนั้นนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะให้ชิมคือรู้สึกว่า มันหอมสตรอเบอรี่มากกว่า
อืม
ลองดูใกล้ๆสิ
อ่ะ
นะเขาต้องตามกล้องให้เด็ก
อืม เออใช่
เนี่ยอันนี้ เป็นอีกคำหนึ่ง อืม ที่นี่เกี๊ยวสดชื่นกว่า
อืม
ไม่รู้นะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่า อันนี้มันร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
มันรู้สึกหวานๆแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
กินแล้วมัน fresh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็อร่อยดีกินท่ามกลางแสงแดด
อืม อืม
กูด รถไฟมาแล้ว นี่รถไฟมาแล้ว ว้าว นี่รถไฟมาแล้วทุกอย่างกลับมาเป็นเหตุการณ์เดิม
ต่อไปจะเป็นการรีวิวไก่ ที่มันเป็นไก่แล้วเอาข้าวอะยัดเข้าไปในตัวไก่
อืม
นะ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง
ขอดูหน้าตาก่อนสิ
อืม
เป็นไก่ใช่ไหม โอ้เดี๋ยว
ข้างในเป็นข้าว
โอเค ไม่เห็นข้าวเลย ยังไม่ถึงมั้ง
มันมีอยู่แล้วนี่ไงข้าวแต่มันเป็นเหมือนมันเป็น
อ๋อเหรอ โอเค แล้วก็เป็นคลุกซอสประมาณนั้น
อืมใช่
อ่า เดี๋ยวลองชิมดู
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู
ก็ดูย่างน่ากินนะ
อืม อืมตัวข้าวข้างในอ่ะมันเป็นเหมือนบ๊ะจ่าง
อื
เป็นข้าวแบบปรุงรส
ม
เป็นบ๊ะจ่างแล้วก็ตรงด้านนอกก็เป็นเนื้อไก่
แสดงว่าเป็นข้าวใส่ไข่
ย่าง
เอ้ย ข้าวใส่ไก่พร้อมกิน
ข้าว อ่ะ
<laughs> ข้าว
ไก่ใส่ข้าวด้วย
เออ ไก่ใส่ข้าวพร้อมกินเป็น
ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือข้าวเหนียวไก่ย่างพร้อม
เอ่อรสชาติอร่อยไหมล่ะ
รสชาตินะตัวเองจะไม่ได้ชอบแบบมากๆแต่ชอบกิน ไก่ย่างข้าวเหนียวของเมืองไทยมากกว่าแต่
Okay,
อ๋อ
ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นรสชาติของคน
we are back, and our
ไต้หวันเขา
แต่คนเขากินเขาซื้อเยอะนะเมื่อกี้
next stop is
แต่ว่าทุกคนเขาก็
so-called Yin Yang Sea,
กินกันนะถ้าเกิดยัง
อืม
and the
ไงก็มาถึงแล้วก็ลองเลยอย่า
อืม
13 level
คิดมากลอง
อืม
ruins and the Golden
อันนี้อัน 80
โอ
Waterfall.
ดอลลาร์ไต้หวัน
้
They are together, and the right.
ราคาแรงเหมือนกัน เนาะ
ที่ถัดไปแวะดูน้ำตกคุนฟอลทางผ่านที่กำลังจะไปจิ่วเฟินก็เป็นน้ำตกเล็กๆ เป็นธารน้ำแบบนี้นะจ๊ะ ไม่มีอะไรเลยก็แวะมาถ่ายรูปธรรมดาธรรมดาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ตื่นเช้ามาสูดอากาศสดชื่น ทำอาหารคลีนคีโตวีแกน แพนเบสกะตีมาลองชิมกัน
จิวเฟินถึงแล้ว วันนี้เรามาในบรรยากาศของช่วงกลางวันเนอะได้เป็นแสงไฟแต่ว่าวิวสวยมาก มาถึงแล้ว จุดสังเกตก็คือป้ายนี้เลย จิวเฟินอินแล้วจ้า เฮ้ย เหมือนมาเที่ยวตลาดมากกว่า ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรนี่หรือมาเที่ยวตลาดแห่งหนึ่งแล้วกัน
ใช่
เอางี้ว่าบรรยากาศเหมือนกัน เดี๋ยวแวะร้านไหนจะถ่ายให้ดูดีกว่า ตามนั้น
มันแบบ
นี่มันหอมดีอ่ะ
อันเนี้ยน่าจะอร่อย
น่ากินไหมล่ะ
อืม
สั่ง ตายกลางคืนไม่ต้องมาเดินแล้วมั้ง
มาสนุกกันเลย ตื่นเช้ามาสูดอากาศสดชื่น ทำอาหารคลีนคีโตวีแกน แพนเบสกะตี มาลองชิมกันลองชิมกันสุขภาพดีจากข้างใน Hi girl Hi to girl สุขภาพดีไม่มีเบื่อ Hi girl Hi to girl เที่ยวเรากินฟินกันเสมอฟินกันเสมอ แพ็คกระเป๋าเดินทาง รีวิวที่พักที่กินสุดปัง มาฟังความรู้เรื่องอาหารแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กัน Hi girl Hi to girl สุขภาพดีไม่มีเบื่อ
ช่วงที่เก๋ไปนั้นเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี สวยมากๆ ยืนดูอยู่ตั้งนาน หายเหนื่อยกันเลยทีเดียว ระหว่างเดินลงมีร้านขายของเยอะแยะ ร้านนี้น่ากินแวะก่อน
สุขภาพดี
เดินมาซะเหนื่อยโฮกทั้งขึ้นทั้งลงสะพาน อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย เพื่อที่จะไปดูไอ้โคมไฟสีแดงๆ สุดท้ายแล้วก็กลับมากินดีกว่าเนอะอันนี้มันจากที่อุณหภูมิหนาวๆเดินจนตัวร้อนรุ่มไปหมดแล้ว เราก็เลยแวะมากินร้านน้ำแข็ง ชื่อว่าอะไรไม่รู้น่าจะเป็นบอลเผือก ดูนี้ดีกว่า เหรอ ไม่รู้อะเอาเป็นว่ามันดูน่ากิน ให้ดูให้ดูให้ดู นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
เขาก็จะมีทั้งเมนูร้อนแล้วก็มีเมนูเย็น
มีอะไรบ้างอ่ะ เออใช่
เมนูที่เราเลือกเป็นเมนูโมจิใส่กับถั่วต่างๆ
อืม
แล้วก็ด้วยความเราเป็นคนไทยเราก็กินไอซ์เราก็เลยใส่
อืม อืม อ่า
ด้วย
ใช
ถ้าเผื่อใครอ่ยากกินแบบร้อนก็เลือกได้นะ
มันน่าจะเป็นสามสหาย
ประมาณนั้นี
ม
มีถั่วแดงถั่วดำแล้วก็
ฟักทองเผือก
ประมาณนั้น
อ่ะ ชิม น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
ใช่
ควักเลย
ข้างล่างมีน้ำแข็งน่าจะอร่อยน่าจะกัน
โอ้ยดูกินแล้วสุขภาพดีเพราะว่ามีแต่ธัญพืช
ใช่ อ่ะเนี่ยมีน้ำแข็ง มีถั่ว มีถั่วดำถั่วแดงถั่วเหลืองสารพัดถั่ว เมนูนี้กินแล้วเหมือนเมนู
อืมเหมือนเมื่อวาน
เซงเซงอีเซงเซงอีของเมืองไทย
เหมือนเมื่อวาน
ใช่เหมือนเมื่อวาน ครับเป็นเมนูเมืองไทยก็เซงเซงอีแล้วกัน
อืม อืมไม่อร่อยนะ
อร่อย
ชอบ กินฟักทองไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกินเผือกให้ดู
เมื่อกี้กินอะไรไป
เมื่อกี้กินถั่วต่างๆเมื่อกี้เน้นแนวเผือกอ่ะอันนี้เป็นโมจิที่เป็นรสเผือก
เผือกเผือก
อืม
ชอบกินเผือกเหมือนกัน
ตัวแป้งนุ่มอ่ะตัวโมจินุ่ม
อืม ใช่
อืมอร่อย
เขามีแป้งเด็กขายด้วย
ใช่
มีสองกล่องจะอยู่ได้กี่วันไม่รู้
อืม เอาเป็นว่า
เอาไว้ต้มเอง
ถ้ามาแล้วก็มาเลือกกินร้านนี้ได้
พูดถึงกินนึกถึงข้าวมันใส่กะทิอ่ะบัวลอย
ไม่อ่ะกินอย่างเงี้ยเลยกว่า
มันกะทิสด
เนื้อแป้งเพราะมันธัญพืช ถ้าเป็นเที่ยวเมืองไทยก็น่าจะเป็นเซนถุงนี้นะเมนูเนี้ย
ถั่วเขียว
อืม
โดยรวมชอบอ่ะ อร่อย
อร่อยดีแล้วก็เดินมาแบบ ร้อนๆนิดนึงก็
เหงื่อแตกเลยดูเหงื่อแตก
เดินเย็นๆอร่อย สรุป
ผ่าน
ผ่าน
ดี
ดีมากินได้
แล้วมากินอันนี้เป็นร้านสุดท้ายฝั่งที่มาดูวิวร้านโรงน้ำชา
กับถ้วยนี้ราคาอยู่ที่55ดอลลาร์ไต้หวันนะจ๊ะมากินกันได้จ้า
และแล้วเราก็มาแวะกิน fish ball soup เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินบนรถนะเพราะว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางแล้วแต่น่ากินนะร้านเขาดูสะอาดแล้วก็มีหลากหลายเมนูมากจะกินที่ร้านก็ได้ ไม่ผิดอะไรนะ มีหลายร้านเลย เดี๋ยวเราจะไปกินกันบนรถ นี่โอ้มือเต็มมากค่ะถ่ายรูปให้ดูหน้าร้านนะร้านนี้ดู น่ากิน น่ากินน่ากิน โอ้ขอดิฉันถ่ายเมนูเล็กน้อย โอเค อ่ะในร้านมีอีทอินด้วย เพียบ โอ้ชิ้นปลาก็น่ากิน เหมือนเต้าหู้แคะ น้องพูดภาษาไทยได้เก่งมากกินที่ร้านก็ได้มีบะหมี่ด้วยรีบแล้วกินที่ร้านไม่ได้
อืม อืม
ว้าว milk cake stick น่ากิน ควรลองเพราะว่ากลิ่น หอม เนยจริงๆ
One.
มันเป็นเหมือนแป้งครัวซองแน่นอน ดูดีไหมดูดี
โอเคดีหอม
โอเค
หอมปะ วันนี้จะมารีวิว เสี่ยวหลงเป่าของร้าน สิงฟู่ถังวันนี้เราก็ซื้อตัวชานมมาด้วยนะ
เออใช่
ตัว เสี่ยวหลงเป่ามาด้วย นะ เราจะมาลอง
มันเป็นเซ็ต combo
มันเป็นเซ็ตคู่ชุดนี้2อย่างเนี้ย200ไต้หวันดอลลาร์
อืม อืม
นะเดี๋ยวเราจะมาชิมเดี๋ยวบอกก่อนว่าตัวชานมอ่ะสำหรับตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้กินอะไรที่มันข้นๆขนาดนี้ก็ ดู
อืมข้นมาก
นะ ก็ถามว่ามาถึงแล้วก็มาลองกินได้
แก้วหนึ่ง
อืม
จบจบไม่ต้องซีเรียส
อ่ะเดี๋ยวมาลองชิมเสี่ยวหลงเป่ากัน
อืม
เนี่ยเสี่ยวหลงเป่าเนี่ย อันนี้ข้างในน้ำมันหายร้อนแล้วเดี๋ยวชิมเลย
ไม่รู้ลองดู <laughs> ตอบไม่ได้ อืม
อืม
คนคงไม่ค่อยซื้อเซ็ต combo เท่าไหร่ก็เลยอยากจะชิมให้ดูว่ามันเป็นยังไงกินได้ไหม
ก็ ข้างในก็มีน้ำนิดหน่อยแล้วก็ ตัวรสชาติก็ ถ้าเผื่อเป็นคนที่ชอบกินแนวเป็นพวกแบบแนวแป้งห่อหมูอะก็กินก็ได้ ก็ไม่ได้กินไม่ได้ ก็โดยส่วนตัวแล้วตัวเองก็คือโอเค มาถึงแล้วรอไม่ต้องไม่ถูก
เฉยๆไหมถ้าเปรียบเทียบกับร้านอื่นๆ
เฉยๆอยู่แต่ว่ามาถึงแล้ว
ประมาณนั้น
ซื้อเลยอย่าคลิปหน้าเราต้องลอง
อ่าเดี๋ยว
อืม
ลองดูคล้ายๆกันนะส่วนใหญ่ทุกๆร้านก็คล้ายๆกัน
อืม ทุกร้านก็คล้ายๆใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
น้ำจิ้มรสชาติเดียวกัน
อืมใกล้เคียงกันรสชาติเดียวกัน
อืม ถึงเวลากลับบ้านแล้ว อ่ะ6 วัน 5 คืนสำหรับทริปไต้หวัน ก็สนุกดีเป็นไง
อืม
เดินทางรอบนี้
ก็สนุกดี รอบนี้เราจัดเป็นแบบเหมือนกับไปเองด้วย แล้วก็ซื้อ one day trip ด้วย แล้วก็ กินกินกินอิ่มหนำสำราญรวมทั้งรอบนี้เราได้ Lucky Draw มาด้วย เราก็ทั้งใช้คูปองของ Lucky Draw ทั้งกิน street food กินกันจนท้องป่องกันเลยอะ
ขอสามคำ
ขอสามคำเหรอ
กับบทสรุป
อิ่ม อิ่ม หนุก
เหรอเอออิ่มนะอิ่มเอออิ่มแน่นหนุกแล้วกันอ่ะอิ่มแน่นแล้วก็หนุก
อืม
เออแล้วก็จริงๆอีกอันหนึ่งที่มีข้อดีของมันก็ราคาเบานะ
ใช่ อาใช่ ที่นี่ก็ราคาเหมือนประเทศไทยราคาเบาๆ
เออ เออก็สมเหตุสมผลเครื่องบินก็ไม่ได้แพงมากมี
อืม
low cost เยอะแยะ
ใช่ ใช่
รอดูโปรโมชั่นแล้วก็บินมาใกล้ๆ
ใช่
เปลี่ยนบรรยากาศ
เออแล้วก็ร้านที่เป็นร้านแบบร้านอาหารที่ดูดีๆอะก็ราคาไม่ได้แพงนะ คือสามารถเข้าไปนั่งกินได้สบาย
อืมใช่แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปเที่ยวไหนก็ติดตามเนอะที่ช่อง Hi to Girl แล้วก็กลับมาพบกันอีกส่วนวันนี้อย่าลืม
กด Subscribe กดไลก์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มา ว่าอยากให้เราทำอะไร ถ้าเราทำได้เดี๋ยวเราทำให้นะ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ สำหรับทริปนี้ เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Bye see you.
See you ว้าว
อยากกินขนมแต่กลัวบวม ขนมทั่วไปน้ำตาลน้ำโซเดียมล้นไม่แต่ยาหวานน้ำคลาจากยาหวานไม่มีกลูเตนเคี้ยวเพลินได้ทุกวันหอมมะพร้าวน้ำหอมเจียจากสมุทรสาครไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีหอม